ได้ <laughs> บุญบาป มันก็แค่นิทานหลอกเด็กมันไม่มีจริงหรอกเว้ย
อย่าทำแบบนี้
สิ่งที่มึงทำฟ้าจะต้องลงโทษมึง <laughs> ฟ้าลงโทษนี่นะ
ปล่อยแม่
มึงบอกว่าฟ้าจะลงโทษกู คนอย่างกู เมื่อกระโดดขึ้นหลังเสือแล้ว กูลงไม่ได้
อย่าทำแบบนี้ลูก
มึงบอกว่าฟ้าดินจะลงโทษกู เฮ้ย กูเนี่ย ลูกเทวดาฟ้าส่งมาเกิดเว้ย
อย่าลูกอย่าอย่า
ชีวิตกู ต้องชิบหายก็เพราะว่ามึง ถ้าหากว่ากูจะตายไป พวกมึงทั้งหมด
อย่าทำแบบนี้
รวมถึงมึงด้วย
อย่าทำแบบนี้กับแม่
ต้องตายต้องไปตามกู
มันจะเป็นบาปกรรมนะลูก
สนอง เทวดาฟ้าดิน
มึงปล่อยแม่
อย่าลูก
เสียงฟ้าสะเทือนเลือดลั่น
มึงปล่อยแม่เดี๋ยวนี้
อย่าลูก
แผ่นดินสะเทือน
พอได้แล้วลูกอย่า
หยุด
พอได้แล้วลูก
มึงปล่อยแม่เดี๋ยวนี้
ช่วยแม่ด้วย ช่วยแม่ด้วย ช่วยแม่ด้วย
แม่
อย่าลูก
เทวดาฟ้าดิน
อย่า
ถ้าหากว่าท่านรับรู้ กับสิ่งที่ข้าพูดไป โปรดแสดงอิทธิฤทธิ์ ออกมาให้ทุกคนได้เห็น
อย่าลูก
ว่าคนบาป คนชั่วอย่างข้า
พอแล้วลูกพอแล้ว
ผลสุดท้าย
พอแล้วลูกพอแล้ว
จะได้ลงเอยแบบใด อย่าทำเลย
อย่า ทำแบบนี้ลูกมันจะเป็นบาปกรรม
ชีวิตกู ถ้าไม่ได้เกิดมาเป็นลูกของมึง
ปล่อยแม่ไป
กูคงจะสุขสบายมากกว่านี้ เพราะฉะนั้น มึงกับกู
อย่าลูกอย่า
ขอให้เป็นแม่ลูกกันเพียงแค่ชาตินี้
สเก ช่วยแม่ด้วย
ชาติหน้าฉันใด
ช่วยแม่ด้วย อย่าทำแบบนี้กับแม่อย่าลูก
มึงกับกู อย่าได้เจอกันอีกเลย
สนองนั้นอยากที่จะฆ่าแม่ของมาด้วยในขณะนั้นพระแม่ธรณีก็เกิด
อย่า
ทำให้เจ้าสนองนั้น ธรณีสูบ แม้แต่แผ่นดินก็ยังที่จะมีชีวิตไว้
อย่าลูกฉันไป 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 อย่าลูกฉันไป
ธรณีได้สูบร่างของเจ้าสนองนั้นไปทีละน้อยทีละน้อย
อย่าลูกฉันไป
และ ร่างของเจ้าสนองก็จมลงสู่ผืนดิน พระแม่ธรณีนั้นลงโทษมาแล้ว
ทำการแสดง